หวั่นซ้ำรอยพรุ่งนี้ฝนมาก่อนบางพื้นที่ฝนตกหนักน้ำทะลักท่วม ห้าสิบสาม จังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พรลูกยาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้ก่อนที่จะไปฟังในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้แอดมินขออวยพรให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันหวยออกเป็นวันดีๆของใครหลายๆคนนะครับเตรียมรับทรัพย์กันเย็นนี้ ก่อนที่เราจะไปรับทรัพย์นะครับเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศกันก่อนซึ่งนะครับวันซ้ำรอยเดิมพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งในบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายรอบเลยนะครับในปีนี้เรียกกันได้เลยนะครับว่าภาคเหนือกระหน่ำ summer sale ได้รับโปรทั้งฝนลดทั้งฝนเพิ่มฝนตกตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายน้ำท่วมอีกแล้วนะครับในขณะนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานที่ผ่านมาที่บริเวณพื้นที่ตลาดสายลมจอยบริเวณถนนสายลมจอยเมื่อช่วงเช้าของวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมเมื่อวานนี้ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจที่นี่สายลมจอย นอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยแล้วมาเลเซียก็หนักไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะในด้านของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ก็จะดึงฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างๆของประเทศไทยนะครับรวมถึงประเทศมาเลเซียก็ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กันโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กัวลาลัมเปอร์ได้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมดินสไลด์รวมถึงเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ จากรายงานถนนหลายสายถูกน้ำท่วมเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่เมืองหลวงของมาเลเซียซึ่งปริมาณน้ำฝนที่วัดได้อยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตรใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับจึงทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำหลากดินโคลนถล่มดินสไลด์รวมถึงหลุมยุบที่เกิดขึ้นในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก The Earth นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะได้รับฝนตกหนักดังนั้นต้องระวังฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอยู่นะครับ ดังนั้นทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกอีสานทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ซึ่งสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยมีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าได้ของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงบ้าง ที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณอีสานทางตอนบน จึงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ ดังนั้นอากาศแปรปรวนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง ก็จะได้รับอิทธิพลของฝน คือลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางพื้นที่สำหรับร่องมรสุมในขณะนี้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน และลำปาง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก รวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ซึ่งในวันนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ หลังจากนั้น สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยจะเริ่มจากภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยอันเนื่องมาจากจะมีในด้านของบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลิ่มลงมานะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งนะครับ สิบเก้า ตุลาคม จะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโตปาสคาล แผ่นำอากาศที่แห้ง อากาศที่เย็น อากาศที่หนักแน่น ซ้อนกับอากาศร้อนชื้น ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และนะครับ ขอให้ดูแลในด้านของสิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงไม่สวมโลหะ สื่อนำไฟฟ้าทุกชนิด ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากฟ้าผ่าได้นะครับ ฝนสั่งฟ้าปลาสั่งนอง คาดว่าฝนในชุดนี้จะเป็นชุดปิดท้ายนะครับ และหลังจากนี้อาจจะมีฝนเข้ามาได้บ้าง แต่มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้แทน ประเทศไทยทางตอนบน ฝนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ